โครงการพัฒนาต้นแบบสาธิตชุมชน วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ในการเตรียมพร้อมสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ผู้รับผิดชอบโครงการ มูลนิธิร่มฉัตรโดยการสนับสนุนของสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน หรือสสค.ประธานที่ปรึกษา พระธรรมภาวนาวิกรม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ประธานมูลนิธิร่มฉัตร ที่ปรึกษานายแพทย์สุภกร บัวสาย ผู้จัดการสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน ดร.อุบล เล่นวารี อดีตที่ปรึกษาระดับ 10 สพฐ.ผู้จัดการโครงการ ดร.วาสนา เลิศศิลป์ ผู้ช่วยโครงการ รองศาสตราจารย์ ดร.ศักดิ์ชัย นิรันทวี เจ้าหน้าที่ประสานงานโครงการ นายขวัญชัย เลิศศิลป์ ผู้ประสานงานโครงการสสค.นางสาวธันธิดา วงประสงค์ วัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อพัฒนาและขยายผลต้นแบบสาธิตตัวอย่างชุมชน ในการเตรียมพร้อมสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เพื่อสร้างความตระหนักและกระตุ้นให้เกิดการตื่นตัวในการเตรียมพร้อมสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนของภาคประชาชน และภาคประชาสังคม โดยสื่อสารผ่านต้นแบบที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้ในทางปฏิบัติ กลุ่มเป้าหมายของโครงการ ประสงค์ที่จะให้กลุ่มเหล่านี้เข้ามามีส่วนร่วมคือ ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้อง มูลนิธิร่มฉัตร ประชาชนในชุมชนเขตสัมพันธวงศ์วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร สื่อมวลชน กลุ่มเป้าหมายเพื่อการพัฒนา เยาวชนและประชาชนในเขตพื้นที่ที่สนใจเข้าร่วมโครงการอบรมภาษาพม่า และการเข้าร่วมเสวนาทางวิชาการ กิจกรรมของโครงการ ประชุมหารือสานสัมพันธ์กับเขตสัมพันธวงศ์ ชุมชน และสถานศึกษาในเขตพื้นที่ เพื่อเป็นตัวกลางขยายความรู้ความคิดสู่ประชาชนในพื้นที่ พัฒนาห้องศึกษาอาเซียน เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้เบื้องต้น เกี่ยวกับประเทศทั้ง 10 ประเทศ ณ โรงเรียนมหาวีรานุวัตร ปรับภูมิทัศน์ การติดป้าย และจัดทำบูธ ผลิตแผ่นพับ และป้ายนำทาง เพื่อเผยแพร่ความรู้ ความคิดเกี่ยวกับอาเซียน และข้อมูลสถานที่สำคัญ หรือน่าสนใจท่องเที่ยวในเขตสัมพันธวงศ์ พัฒนาหลักสูตรการฝึกอบรมภาษาพม่าระยะสั้น ให้แก่ประชาชนและเยาวชน 2 รุ่น รุ่นละ 30 คน กิจกรรมเปิดตัวโครงการพื้นที่ตัวอย่าง และเสวนาวิชาการ สานสัมพันธ์กับเขตสัมพันธวงศ์ ชุมชน และสถานศึกษาในเขตพื้นที่ เพื่อให้เป็นตัวกลาง ขยายความรู้ ความคิดสู่ประชาชนในพื้นที่ จัดเสวนาโต๊ะกลม เพื่อสรุปผล และถอดบทเรียนการจัดกิจกรรม เปิดประตูสู่ห้องศึกษาอาเซียน ณ โรงเรียนมหาวีรานุวัตร ห้องศึกษาอาเซียน คือศูนย์เรียนรู้ที่เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมความรู้สู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ตั้งอยู่ที่โรงเรียนมหาวีรานุวัตร เปิดให้ผู้สนใจทั่วไป ทั้งนักเรียนและประชาชนเข้าชมได้ทุกวัน เวลาราชการ นิทรรศการมีเนื้อหา 3 ส่วนคือ กว่าจะมาเป็นอาเซียน รู้จักเพื่อนสมาชิกอาเซียน จุดบริการ สื่อการเรียนรู้เกี่ยวกับอาเซียน กว่าจะมาเป็นอาเซียน เป็นส่วนแนะนำทำความรู้จักอาเซียน จุดหมายสำคัญของการรวมกลุ่มประเทศอาเซียน บทบาทของคนไทยในเวทีอาเซียน ร่วมค้นหาความหมายของสัญลักษณ์อาเซียน การใช้สีสื่อความหมาย กฎบัตรอาเซียน อาเซียนกับประชาคมอาเซียน เหมือนหรือต่างกันอย่างไร คนในชุมชนอาเซียน มีส่วนในการสร้างประชาคมอย่างไร รู้จักเพื่อนสมาชิกอาเซียน เป็นส่วนที่แนะนำความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับประเทศสมาชิกทั้ง 10 ประเทศ คือบรูไน กัมพูชา เมียนมา อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ เวียดนาม และไทย เพื่อทำให้เกิดความเข้าใจเบื้องต้น ในเรื่องเศรษฐกิจ การเมือง สังคม วัฒนธรรม ในมิติที่สัมพันธ์กับประเทศไทย มีสัญลักษณ์การแต่งกายของแต่ละประเทศ เพื่อชวนให้หวนระลึกนึกถึงประเทศเพื่อนบ้าน สื่อเพื่อการเรียนรู้ เป็นส่วนที่ติดตั้งเครื่องคอมพิวเตอร์ที่บรรจุข้อมูลและภาพเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเทศในอาเซียน และสามารถใช้เป็นแหล่งสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต แนวคิดของพระธรรมภาวนาวิกรม ชุมชนเยาวราช ไตรมิตร เป็นชุมชนสามทอง คือ 1. มีพระพุทธรูปทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นแหล่งรวมจิตใจแห่งการสักการะบูชา ทั้งของคนไทยและต่างชาติ ประดิษฐานอยู่ณพระมหามณฑป วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร 2. ชุมชนแห่งนี้คือศูนย์กลางแห่งการค้าขายทองคำของประเทศ ชาวไทยและชาวต่างชาติรู้จักดี ประการที่ 3 คือมีวัฒนธรรมทองคำซึ่งหมายถึงวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของชาวไทยเชื้อสายจีนคือวัฒนธรรมของการเปิดรับสิ่งที่แตกต่างไปจากความคุ้นเคยเดิมเนื่องด้วยเป็นชุมชนที่อยู่รวมกันของคนหลากหลายเชื้อชาติทั้งจีนแขกไทยและชาติในอาเซียนอื่นๆเช่นพม่าเป็นต้น นอกจากนั้นชุมชนแห่งนี้ยังเป็นที่ตั้งของโรงเรียนทั้งระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาหลายโรงเรียนโดยเฉพาะในวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเป็นที่ตั้งของโรงเรียนถึง2โรงเรียนคือโรงเรียนมหาวีรานุวัตรและโรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัยซึ่งปัจจุบันเป็นศูนย์เรียนรู้ภาษาจีนภายใต้การสนับสนุนของห้องเรียนขงจือเคอถังดังนั้นการเลือกชุมชนเยาวราชไตรมิตรเป็นต้นแบบของการสร้างความพร้อมเพื่อปรับตัวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเป็นตัวอย่างแห่งการเรียนรู้ที่มีปัจจัยแวดล้อมสนับสนุนอย่างรอบด้าน ทัศนะของดร.สุรินทร์ พิสุวรรณเลขาธิการสมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารและชุมชนเยาวราชมีความพร้อมหลายด้านเป็นวัดและชุมชนที่เป็นที่รู้จักในระดับสากลมีสิ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มาชมในปี 2015 ประชาคมอาเซียนจะเกิดขึ้นจะมีการแข่งขันอย่างรุนแรงในทุกๆด้าน จึงมีโอกาสอย่างมากสำหรับประชากรอาเซียน 600 ล้านคนสำหรับคนไทย 64 ล้านคน โอกาสและศักยภาพเหล่านั้นจะเป็นประโยชน์มากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับความพร้อมของคนไทยฉะนั้นความคิดริเริ่มของท่านพระธรรมภาวนาวิกรมร่วมกับสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนหรือสสค.จึงถือเป็นสิ่งที่ดียิ่งต่อสังคมไทยถ้าเราไม่สามารถแข่งขันได้ในตลาดอาเซียนและพาอาเซียนไปสู่ตลาดโลกเราก็จะถูกทอดทิ้งและไม่สามารถเอาประโยชน์ได้เต็มที่จากการเปิดประชาคมซึ่งมีจุดกำเนิดในประเทศไทย